กระหึ่ม T หนึ่ง ราชบุรีเซ็นแข้งบุนเดสลีการ่วมทัพ ราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟซี ทีมดังแห่งศึกไทยลีก บรรลุข้อตกลงคว้าตัวแบนชิปมัน มือกาวจอมหนึบจากบุนเดสลีกาเสริมแกร่งแนวรับ สำหรับชิปมัน ในด่านลูกครึ่งฟิลิปปินส์เยอรมนีวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสร วี เอฟ แอล ออสนาบรุค ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับทีมดังในเยอรมนีอย่างไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตและชาลเก้ศูนย์สี่ ทีมล่าสุดที่เขาเล่นให้คือลอตไวอาร์เลนทีมในลีกเยอรมนี กระทั่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาตัดสินใจย้ายสู่ไทยลีก ร่วมทีมกับราชบุรีมิตรผล เอฟซี ส่วนผลงานในระดับทีมชาติ เขาได้เลิกเล่นให้ทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยเจ้าตัวเคยเฝ้าเสาให้ดิอัสการ์ดไปแล้ว สาม เกม